วันนี้น้องอาจจะพาพี่ออมปอกเค้กค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ปอกเลย
เก่งๆ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่สุดเหรอ
จะไปร้านค้า
คนที่ตื่นเต้นคือน้องไอ
ไปทำอะไรร้านค้า ไปร้านค้าใช่ไหม รอก่อนนะ
มา
วันนี้วันเกิดใครนะอ่ะน้องไอ
พี่ออ
อ่ะน้องน้องน้องก็อ่าไอลองพูดที่สวัสดีค่ะอะไรนะ
ม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอซ์มามารีวิวเค้ก
เค้กเค้กวันเกิดใคร
พี่ออมว้ายหมด
ร้อนอ่ะน้องน้องไอต้องอวยพรวันเกิดพี่ออมด้วยก่อน
ขอให้พี่ออมเรียนหนังสือเก่งๆ
เออเก่งจังเลยอ่ะร้องเพลงก่อน
Happy birthday
Day to
to
To you
you
ร้องดีๆ Happy
โอ้
Happy birthday to
birthday to you
you
บาดีเอาดีไว้ว่า
Happy birthday Happy
Happy birthday
Happy
Happy birthday to
ยกมือใส่น้ำแล้ว
you เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ออมเป่าก่อนพี่ออมอธิษฐานยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ออมเป่าก่อนลูก ยกมือใส่หัวก่อนเอ
ไอ้ออม
อ
เก่ง
สามเสียงเป่าพร้อมกันหนึ่งสองโอเค
เอออันนี้